เบื้องหลังไฟปะทุ GENZ ถ้าการเมืองเนปาลดี รู้หรือไม่นับตั้งแต่เนปาลเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบสาธารณรัฐเมื่อวันที่ 28 พ.ค. 2008 เป็นต้นมา ประเทศซึ่งเป็นที่ตั้งของยอดเขาเอเวอเรสต์แห่งนี้มีรัฐบาลบริหารประเทศรวมกันแล้วถึง 14 ชุด ภายในระยะเวลาเพียง 17 ปี และภายในระยะเวลาเพียง 17 ปีดังกล่าว มีพรรคการเมืองเพียง 3 พรรค ซึ่งประกอบไปด้วย พรรคคองเกรสเนปาล พรรคคอมมิวนิสต์เนปาลหรือเหมาอิสต์ พรรคสามัคคีมาร์กซิสต์เลนินเท่านั้นที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นบริหารประเทศ การหมุนเวียนอำนาจราวกับเก้าอี้ดนตรีนี้สร้างปัญหาอะไรให้กับประเทศเนปาล จนกระทั่งนำไปสู่การลุกฮือประท้วง เพื่อขับไล่รัฐบาลชุดล่าสุดที่นำโดยนายกรัฐมนตรีนายขัดคะปราสาทสอนมะโอลีซึ่งเพิ่งเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อร่วมหารือทวิภาคีเรื่องการส่งเสริมการค้าและการลงทุนกับนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 1-5 เมษายนที่ผ่านมากันบ้างนะ วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจเหล่านั้น มาให้คุณได้ร่วมกันพิจารณาแล้ว